คุณสุเมธครับ เรานี่ตอนนี้ถือว่าเป็นคนอยู่ในสังคมเมืองนะแต่ผมนี่เป็นคนที่ภาคอีสานเกิดที่นั่น
ใช่ อา
ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของที่อีสานนี่เยอะพอสมควรนะชาวบ้านก็อยู่แบบพอเพียงอยู่สมถะแต่ปัจจุบันนี่กระแสมันไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินจนทำให้เกิดปัญหาในวิกฤตสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยแต่สังคมชนบทเนี่ยได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ชาวบ้านเขาก็ยังดำรงวิถีไทยอยู่นะ ยังมีการรวมตัวยังมีการพัฒนาการตรงนี้เห็นเยอะเลยที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากถามอาจารย์สังคมนะครับที่มานั่งสนทนากับเราด้วยนะครับว่า
อืม
แนวความคิดของคนชาวบ้านเนี่ยคนบ้านนอกเนี่ยอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเรื่องของการคิดเรื่องของที่จะชวนคนเนี่ยออกจากชุมชนออกจากบ้านตัวเองเยอะเพราะว่ามีสิ่งล่อจากเรื่องของการทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นขณะนี้คนในชุมชนเนี่ยเริ่มเหลือแต่คนแก่กับเด็ก
ครับ
อืม
คนวัยทำงานนี่หลุดออกมาหมด สิ่งเหล่านี้นี่ทำให้ไม่มีปัญหาในชุมชนอีกด้านหนึ่งต้องยอมรับว่ามันก็มีกระแสของหน่วยงานที่ไปสนับสนุนด้วย
ครับ
ว่าอยากให้ชาวบ้านมารวมกลุ่มกันอยากให้ชาวบ้านมาแก้ปัญหาตัวเองพอช่วงหลังนี่ชาวบ้านก็อาศัยจากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละเริ่มมาคิดทำด้วยตัวเอง
อ๋อ
ฟังดูเหมือนกับว่าการพัฒนาที่มาจากในเมืองผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองในรัฐบาลคิดแทนชาวบ้านแล้วก็ส่งโครงการดีๆไปให้ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกจะไม่ถูกใจชาวบ้านหรือยังไงครับ
นั่นก็ถ้าบอกว่า ถูกใจก็คือถูกใจในการแก้ปัญหาชั่วคราว
อ๋อมัน
แต่ระยะยาว
ได้ไม่ยั่งยืนเท่า
ไม่ได้ยั่งยืนอาจจะมาแล้วก็เห็นว่ามันดี
แล้วมันก็ฉาบฉวยแล้วก็หมดไป
แล้วพอ ฉาบฉวยแล้วก็หมดไปแล้วก็คำตอบก็ออกมาอยู่ที่ว่าชาวบ้านเนี่ย ไม่ค่อยใส่ใจไม่เข้มแข็งไม่รวมตัวกัน
อื
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขามีอยู่นั้นเขาก็ยังดำรงอยู่แล้วก็ขยับขึ้นมา
ม
เมื่อก่อนการบริหารงานก็อย่างที่คุณสุเมธว่านะครับก็ภาครัฐสั่งตรงลงไปในทำนะครับ
ครับ
เอางบประมาณทุ่มเข้าไป
เอางบประมาณไปนะครับเอาแนวความคิดไปนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยชาวบ้าน
ครับ
ไม่คิดว่าจะดีเลยครับ
ถ้าบอกว่าชอบมันก็ชอบแต่มันชอบแบบชั่วคราวเพราะเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเอาอะไรไปให้เนี่ย ขณะที่เอาอะไรไปให้ก็มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือและก็เงื่อนไขไปหมดชาวบ้านก็แค่ไปร่วมให้เกิดเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็จบ
อ๋อ
หรือไม่ก็จัดตัวให้เข้ากับ
อ๋อ
จัดตัวให้เข้ากับงบประมาณกับโครงการเท่านั้นเองครับ
โครงการจัดตัวให้เข้ากับเงื่อนไข
อืมเราไม่ได้เป็นพระเอกเราเป็นตัวประกอบตลอดเลย
เป็นตัวประกอบซะส่วนใหญ่นะครับ
<laughs> การให้แบบนั้นเนี่ยรัฐบาลจะต้องเสียงบประมาณมากกว่า ใช่ไหมครับ
ก็ต้องเสียงบประมาณมาก
ถ้าเทียบกับเขาเรียกว่าบูรณา
บูรณา
บูรณา
การหรือ
การ
การ
ว่าการปรับปรุงวิถีชาวบ้านให้ดำรงชีวิตอย่างที่เขาเคยอยู่เคยเป็นและพัฒนาให้มันมีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยอย่างหลังดูรู้สึกว่าจะใช้งบประมาณน้อยกว่าด้วยไหมครับ
ครับอย่างหลังนี่ใช้งบประมาณน้อยเพราะว่าผมยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับอย่างที่สุรินทร์นี่ก็จะมีกรณีของเรื่องเกษตรธรรมชาติตอนนี้ แนวคิดเรื่องเกษตรธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์นี่เริ่มขยับไปทั่วจนกระทั่งเป็นนโยบายของรัฐ
ได้ข่าวว่าทางปากใต้เนี่ยก็มีแผนเด็ดๆเขาเรียกว่าแผนแม่บทนะครับคุณสุวิทย์
ใช่ ครับ เอ๊ะ
มีอะไรดีๆบ้าง
พี่โกเมศใช่ไหมครับเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยวันนี้เรียกเป็นพี่กันแล้วกันนะครับเป็นกันเองดี
ถ้ามองถึงว่าที่ผ่านมาเราคงจำได้ครับ ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมเมื่อพ.ศ.
ครับ
อืม
2504 หลังจากนั้นเราถูกกำหนดแผนพัฒนาจากพ.ศ. 2504 มาจนถึงปีพ.ศ. 2539 38 39 ครับ มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เรียง
ครับ
ครับ
ก็
นครศรีธรรมราช
จัง อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย โดยคุณน้าประยงรณรงค์เนี่ย ท่านก็มาลองศึกษาดูเอ๊ะที่เราใช้แผนเนี่ยเราวิ่งตามหลังแผนของรัฐเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว เมื่อก่อนในอดีตเขาบอกคนภาคใต้นี่เป็นคนฐานะดี
ครับ
แต่เมื่อปี 37 เนี่ยค้นพบว่าจริงๆแล้วคนภาคใต้ยากจนกำลังจะแซงภาคอีสานแล้ว
อ่ะจริงอ่ะ
เพราะเป็นหนี้เยอะน้าประยงเลยมีแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราลองมาหาค้นหาสาเหตุความยากจนของคน ภาคใต้โดยหยิบยกเอาชุมชนไม้เรียงเนี่ยเป็น
ครับ
อืม
ชุมชนแรกนะ ตอนนั้นไม่ได้เรียกว่าแผนชีวิตชุมชนหรือว่าแผนแม่บท แต่เป็นการที่มาค้นหาให้รู้จักตัวตนให้รู้จักตัวเองปรากฏว่าจากจุดเริ่มต้นที่ไม้เรียงเนี่ย คนไม้เรียงรู้จักตัวตน บอกวันนี้ไม่ใช่แล้ว จริงๆแล้วคนไม้เรียงยากจนแล้วเป็นหนี้เยอะ
อืม
ครับ
มีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย
อืม
ภาระหนี้สินเยอะแยะแล้วคิดว่าหลังจากปี 40 เนี่ยกระบวนการ เคลื่อนานภาคประชาชนผมมักจะใช้คำนี้เสมอว่าของภาคใต้นี่ เริ่มเคลื่อนานเยอะแล้วก็เกิดกองทุนเพื่อการลงทุนทางสังคม
ครับ
หรือซิปเนี่ย ก็ไปหนุนเสริม ให้เกิดแผนแม่บทชุมชนขึ้นมา
อืม
ครับ
จริงๆแผนแม่บทชุมชนก็คือเป็นแผนที่ชาวบ้านคิดเอง
ครับ
อ๋อ
นะครับโดยชาวบ้านจะต้อง ค้นหาข้อมูลกำหนดแผนพัฒนาตัวเองใน
และคิดว่าแผนของชาวบ้านจะไปสู้แผนของสภาพัฒน์ได้ยังไง
อืม
ถ้า ตอนนั้นนะครับตอนเริ่มต้นเมื่อปี 42 43 เนี่ย คนทำเนี่ยชุมชนไม่ได้คิดพึ่งรัฐเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอกว่าชาวบ้านจะมีโอกาสคิดแผนตัวเองได้
ครับ
ครับ
มีตัวชี้วัดที่เห็นว่าที่ชุมชนเขาใช้แผนของเขาเองเนี่ย มันก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้
ผมอยากถามคุณสุเมธครับพี่สมสุขก็นั่งอยู่ด้วยนะครับอยู่พอช.นะครับทำงานกับชาวบ้านมาเยอะแล้วนะครับได้เห็นจุดเปลี่ยนอะไรครับว่าทำให้ชาวบ้านถึงเขามีความตื่นตัวแบบนี้ ครับ
คือดิฉันคิดว่าทั้งหมดที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยเป็นการสั่งสม
ครับ
ของประสบการณ์กับการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะที่เราทราบว่าสังคมเมื่อก่อนเนี่ยมันสบายแต่ปัญหานี้เกิดขึ้นในสัก30 ปี
ครับ
ประมาณนั้นนะคะพอมีปัญหามากขึ้นก็มีโครงการของรัฐลงไป ที่เขาเคยคิดว่าอุดมสมบูรณ์ก็ชักจะเริ่มหดหายไป
อืม
พอมาสำรวจกันจริงๆก็พบว่าเป็นหนี้มากกว่ามาดูรายได้เนี่ยนะคะรายได้น้อยกว่ารายจ่าย
อืม
ครับ
ไอ้นี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วปัญหาวิกฤตแล้วก็เกิดการพัฒนาเกิดการวิเคราะห์เกิดการเชื่อมโยงมาพูดมาคุยมาลองทำใหม่โดยที่ให้ชุมชนเขาเป็นหลักในการทำซินะคะ
อืม ครับ
นี่คิดว่าในระยะตั้งแต่เมื่อ30 ปีก่อนแล้วก็ไล่มาที่ว่าหน่วยงาน มาตามโครงการแล้วก็มาช่วงวิกฤต ที่เขาเริ่มมีโอกาสในการทำเองเนี่ยเกิดการสั่งสมประสบการณ์มากจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะคะที่เราเห็นในเรื่องกระบวนการที่เชื่อมโยงกันมากเนี่ยเป็นการสั่งสมคุณภาพ
อ๋อ อืม
ชาวบ้านมาถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าวิธีที่เขาเรียนรู้กันเอง วิธีที่เขาทำเอง มันไปได้ดีกว่านะคะ
อืม
ครับ
แล้วมีเวลาที่เขาเรียนรู้เนี่ย องค์กรชุมชนแห่งหนึ่งอาจจะทำอย่างหนึ่งมาแต่พอไปเห็นที่อื่นเนี่ยเขาก็เกิดพัฒนา
ครับ
แนวของเขาด้วยเกิดการพัฒนาความมั่นใจ
อืม
เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีของชาวบ้านเอง
ครับ
แล้วเกิดการพัฒนาแรงต่อรองด้วย
อืม
นะพอมั่นใจแล้วแล้วมีเพื่อน มากเข้านะฮะก็คุยกับหน่วยงานได้มีน้ำหนักดีขึ้นนะฮะในแง่ของความรู้นะ
ครับ อืม
ในแง่ของวิธีการนะฮะหน่วยงานหลายหน่วยก็หันมาทางชาวบ้านมากขึ้น
พี่สมสุขก็บอกว่าคนชาวบ้านนี่นะครับรู้เรื่องของชาวบ้านเป็นคนน่ารักเป็นคนดีนะครับเคารพความคิดตัวเองเป็นคนพื้นบ้านดีนะครับแต่ส่วนมากชาวบ้านนี่พูดอะไรเนี่ยคนไม่ค่อยฟังนะ
อืมอืม
คนไม่ค่อยเชื่อคนไม่ค่อยฟังอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ค่อยฟังอาจารย์สังคมครับเงินลงทุนเงินงบประมาณการสั่งการอะไรก็แล้วแต่ไปชาวบ้านนะครับ วิธีการที่ทำกันมากๆอย่างนี้นะครับมันทำให้เกิดชาวบ้านเนี่ยไม่พัฒนาความคิดของตัวเองหรือเปล่า
ในช่วงหลังนี่จะเห็นว่า งบประมาณที่ลงไปในช่วงหลังนี่ชาวบ้านเริ่มมาคิดเรื่องรวมกลุ่มกัน และคิดถึงเรื่องการค้นหาอย่างถ้าบอกว่าเป็นแผนชุมชนหรือแผนชีวิตแบบภาคใต้นี่ก็จะเห็นได้ชัดว่าชาวบ้านเริ่มหาสมมติฐานตัวเอง
ครับ
หาปัญหาของตัวเองแล้วหาทางแก้ของตัวเอง กระบวนการทำงานนี้ก็ไม่ได้บอกว่า รัฐต้องเปลี่ยน แต่เราจะบอกว่าเราจะทำอย่างนี้ชวนกันมา แล้วมาระดมดูที่ว่าขณะนี้นี่ปัญหาที่เรามีจริงๆมันเป็นยังไง
อืม
อย่างล่าสุดนี่ ขบวนอีสานนี่ได้ปรับเรื่องการทำงานกันใหม่ ชวนกันมาทั้ง19จังหวัดมาคิดร่วมกันว่า
โอ้
ถ้าเราจะทำงานในช่วงต่อไปนี้เราจะมีเป้าหมายยังไง
อืม
มียุทธศาสตร์ยังไง
พูดเหมือนรัฐบาลเลยพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์พูดถึงเรื่องแผนนะครับไม่รู้ว่ารัฐบาลลอกมาจากพี่สังคมหรือพี่สังคมไม่ลอกมานะครับ
<laughs> ครับ
ไม่รู้นะครับพอที่เล่าให้ผมฟังได้ไหมยุทธศาสตร์ที่บอกว่าจะแผนพัฒนาของอีสานนี่นะครับยกตัวอย่างก็ได้มันกำหนดไปยังไงล่ะ
ครับกรณียุทธศาสตร์เศรษฐกิจชุมชนยั่งยืนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นจะไปเน้นเรื่องของกองทุนเรื่องเกษตรอินทรีย์
อืม อืม
ครับ
นะครับเพราะคิดว่าถ้าเราทำเรื่องกองทุนเรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องธุรกิจชุมชนโดยชุมชนได้เนี่ยมันน่าจะเริ่มทำให้เห็นว่าเรามีต้นทุนยังไงเรามีพี่น้องอยู่ตรงไหนเราจะขยับเรื่องของการสร้างเครือข่ายเรื่องการจัดการเรื่องการตลาดเรื่องธุรกิจเรายังไงเราเป็นผู้กำหนดเอง
ครับ
เพราะตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจชุมชนขณะนี้แต่ยกกรณีตัวอย่างของ เครือข่ายโรงสีชุมชนอีสาน19โรงสีเนี่ยนะครับ
อ๋อ
กับเรื่องของยโสธรที่จัดงานวันข้าวอินทรีย์ไป
อ๋อ
ตอนนี้เราบอกได้เลยว่าข้าวหอมมะลิของเราเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะยโสธรนะสุรินทร์และก็หลายๆจังหวัดเนี่ย กำหนดได้แล้วว่าเราจะขายข้าวเปลือกนี่กิโลเท่าไหร่
อืม
พอเราสีเสร็จเนี่ยนะครับเราจะส่งให้เขาเนี่ย ทาง คนกลางนี่ต้องชัดเจนนะครับว่าต้องมีเงินและโอนเงินเข้าบัญชีให้เราเราถึงจะขน
อืม
ขึ้นรถให้
โอ้
เราสามารถกำหนดได้ขนาดนี้เลย
นี่
เพราะว่าข้าวที่นั่นนอกจากจะหอมแล้วนะยังปลอดสารพิษด้วยปลอดสาร
ปลอดสารพิษด้วย
นี่
เคมีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดราคาขายได้เองเพราะว่า
ครับ นั่นน่ะสิ
ผู้ผลิตสามารถรวมตัวกันได้
ครับ
แต่ทำไมถ้าไปภาคใต้ล่ะยางพารานี่ทำไมยังไม่กำหนดราคาเองยังให้ตลาดคนกลางอยู่นะ
เออ เออไหนว่าเราผลิตได้มากที่สุดในโลกใช่ไหม
ครับ
แนวความคิดของชาวบ้านไม่รู้เป็นไงบ้างของภาคใต้นี่
ทางภาคใต้เองก็ได้กำหนดยุทธศาสตร์ของภาคใต้ ไว้5ยุทธศาสตร์
อืมมีอะไรบ้างครับ
นะครับไม่แตกต่างยุทธศาสตร์แรกภาคใต้คิด ว่ามันเป็นยุทธศาสตร์จริงๆแล้ว5ยุทธศาสตร์เป็นยุทธศาสตร์หลักแต่ ยุทธศาสตร์แรกเลยก็คือการสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อพึ่งตนเองภาคใต้เลยบอกว่าการที่จะสร้างชุมชนเข้มแข็งเนี่ยสำคัญที่สุดชุมชนต้องรู้จักตัวเองก่อนรากเหง้าของ ชุมชนไม่รู้ เมื่อไม่รู้เนี่ยจิตวิญญาณจะไม่เกิด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราบอกว่า
ครับ
ในยุทธศาสตร์นี้มันมีประเด็นห่านอยู่ ที่จะสู่ยุทธศาสตร์ชุมชนเข้มแข็งได้ก็คือ เรื่องของงานแผนชีวิตชุมชน
อืม
เพราะแผนชีวิตชุมชนเราถือว่ามันเป็นเครื่องมือ ในการปรับวิธีคิดคน ชาวบ้านรอการอนุเคราะห์
ฮะ
รัฐชอบอุปถัมภ์
ครับ
ใช่ไหมครับ
พอดีเข้ากันได้ขนมจีนกับน้ำยาเลย
สงเคราะห์
<laughs>
ชาวบ้านก็รอ
เออรัฐบาลก็ป้อน
รัฐจะมาเมื่อไหร่
อืม
ดำลงไปเต็มที่แล้ว
ครับ
เงินนี่จะทับชาวบ้านตายแล้ว แต่กระบวนการคิด
<laughs>
ทับจริงหรือเปล่า
ไม่ได้ให้ชาวบ้านไม่ได้รู้จักกระบวนการคิด
แล้วก็ไม่รวยขึ้น
จนลง
มีหนี้
นี่เพิ่มขึ้นอีก
จนลง
เป็นตัวเลขหนี้
ทุนที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เงินตราเพราะรัฐเนี่ยเอาทุนคือเงินตรามาเป็นตัวตั้ง
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ไหม รัฐบอกว่าชุมชนเนี่ยยากจน ต้องหนุนเงินลงไปแต่แท้ที่จริงคนในชุมชนเนี่ยมันอับจ
อืม
นทางวิธีคิด
อ๋อ
อ๋อ
คิดไม่ออก
ครับ
ครับ
ถ้าจะบอกชาวบ้านนะครับว่าเขาจะลืมตาอ้าปากตัวเองได้ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้นะครับพี่สมสุขจะบอกว่ายังไงครับ
ถ้าเป็นการทำงานสมัยนี้นะคะดิฉันก็ไม่บอกเอง <laughs> ก็ไปวานให้ผู้ใหญ่โกเมศช่วยไป หาวิธีชวนชาวบ้านมาร่วมกันประชุม
อืม
อืม
อ๋อ
มาพูดกันว่าเรามีปัญหาอะไรนะแล้วก็เขาต้องไปหาปัญหาเองด้วยเดี๋ยวนี้นะคะ
อืม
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 ที่ชาวบ้านเขาใช้วิธีคือให้ชาวบ้านไปสำรวจ
ครับ
อืม
กันเองเห็นปัญหาของเขากันเอง เห็นทั้งปัญหาเห็นทั้งศักยภาพ
แล้วก็ใช้ชาวบ้านที่ประสบความสำเร็จบางตำบลบางหมู่บ้านไปสอนหมู่บ้านอื่น
ค่ะ ไปช่วยกันนะคะ
อ๋อไปช่วยกัน
เราก็ไปช่วยบ้างแต่ว่าช่วยให้เขาช่วยกันเอง
อ๋อช่วยให้เขาเจอกันจะได้คุยกัน
นะ ให้เขาเจอกันก็ไปเยี่ยมไปดูงานซิไปดูงานหมู่บ้านที่เขาประสบความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะฟังภาษาเนี่ยบางทีฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะต้องไปเห็นเลย
<laughs> เข้าท่าฮะ ฮะ เออ ไอแผนแม่ บทอะไรนี่แค่เขา
ครับ
ไปเห็น
ได้ยินเขาก็แบบแย่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าจูงมือไปหาอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ภาษาพิกลค่ะ อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วไปดูโอ้โหนี่เขาคล้ายหมู่บ้านเรานะแต่เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนั้นดีกว่า
อืม
ครับ
แล้วเขาทำได้ก็เกิดแรงบันดาลใจทำ
อืม
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกันการที่ชาวบ้านพอเริ่มมาเชื่อมโยงกัน
อืม
มันเกิดพลังใหม่พลังการเรียนรู้
อืม
พลังความเชื่อมั่นที่ว่านะคะแล้วตรงนี้นะคะไปตอบคำถามประเด็นที่คุณสุวิทย์ถามอาจารย์สังคมเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ย
อืม
ที่เกิดขึ้นมานะมันเป็นกระบวนการเรียนรู้ในการที่ชาวบ้านเนี่ยนะคะเริ่มมาคิดว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาเนี่ยเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหน
ครับ อืมครับ
อย่างไรนะแล้วก็พูดกันนะที่อีสานนี่พูดกันเป็น10 ครั้งเลยเพื่อจะมาบอกว่าทำไม
19
ถึงจะต้องมียุทธศาสตร์นี้เนี่ยนะคะ
อืม
การที่คนมาพูดคุยมาหาเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วยกันเนี่ยคือมหาวิทยาลัย
โอ
อืม
เป็นการย้ำความมั่นใจจากที่เขาอยากจะทำด้วยกันเป็น
้ ครับ
ครับ
กระบวนการเรียนรู้
ได้เห็นกระแสวัตถุนิยมได้เห็นกระแสค่านิยมที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคนชนบทก็พยายามอยากจะเป็นคนเมือง
ค่ะ
อืม
นะครับทุกอย่างนะครับพยายามขวนขวายหาหมดเลยนะครับ
ส่วนคนเมืองก็อยากจะเป็นฝรั่ง
อืม <laughs>
อืม
<laughs> นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าสังคมชนบทนะครับกระแสแนวความคิดหรือวิธีคิดกระบวนการที่จะต้อง สู้กับกระแสเหล่านี้นะครับมันจะทำได้ยังไง
ดิฉันคิดว่าต้องกลับไปที่เนี่ยค่ะ
ต้องไป
ที่
<laughs> วิถีไทยเนี่ยนะครับ
ถามชุมชน
ค่ะค่ะ
ครับ คือผมว่าจริงๆในคำถามนี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่มันพิสูจน์ตอนนี้จากขบวนที่ชาวบ้านได้คิดร่วมกันเนี่ย
อืม
พบว่าถ้าเราไม่เริ่มมองที่ตัวเองนะครับให้ตัวเองได้พึ่งปรับความคิดให้พึ่งตัวเองให้ได้
ครับ
และวิธีการทำงานที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราดูตัวเองได้เราจัดการสิ่งที่มีอยู่ได้นะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญว่าอย่างทรัพยากรที่มีอยู่ที่บอกว่ามันมีอยู่ประเทศไทยนี่อีสานนี่เยอะๆเลยแต่ตอนนี้มันหมดไปหมดไปเพราะใครหมดไปเพราะตัวเอง
อืม
ครับ
เมื่อตัวเองก็กลับมา จัดการทรัพยากรด้วยตัวเองนี่ยังไง
ผมถามพี่สมสุขนิดนึงนะครับสิ่งที่ชาวบ้านทำขึ้นมายกตัวอย่างมาประสบความสำเร็จเหล่านี้นะครับสิ่งที่เราไปส่งเสริมชาวบ้านอยู่ขณะนี้นะครับโครงการที่คิดว่าประสบความสำเร็จเนี่ยเราไปส่งเสริมอะไรเขาบ้างในด้านแง่ไหนแง่มุมไหนบ้างครับ
พอช.ตั้งมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะเราก็เป็นหน่วยงานใหม่เป็นองค์การมหาชน
ครับ
หน้าที่เราก็คือไปดูว่าที่ชาวบ้านเขาทำกันที่พูดมา <laughs> เมื่อสักครู่นี้เขาทำอะไรกันแล้วก็
ครับ
ในฐานะหน่วยงานรัฐบาลแนวใหม่จะไปหนุนเสริมสิ่งที่ชาวบ้านทำยังไง
ครับ
จะเพิ่มพลังในสิ่งที่ชาวบ้านทำอยู่นี้ ให้เกิดกำลังทางด้านกว้าง
อืมครับ
แล้วก็หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยก็มาเรียนรู้ด้วยจะทำได้อย่างไรอันนี้หน้าที่ขอ
อืม ครับ
งหน่วยงานนี้นะฮะ หน่อหรือความสามารถที่ชุมชนเริ่มจัดตัวเองเชื่อมโยงกันเองมีเยอะมากเลยแต่ว่า
ครับ
มักจะเป็นการจัดขึ้นมาที่ยังกระจัดกระจายอยู่
จะมีการรวมตัวตั้งเป็นนิทรรศการหรืออะไรพวกนี้ไหมครับ
เราก็น่าจะจัดมหกรรมแบบ มีการเชื่อมโยงแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะก็ตกลงกันว่าจะมีการจัดมหกรรม
อืม
ชุมชนเข้มแข็ง
โอ
ชื่อพลังวิถีไทยที่จะจัดขึ้น
้
กลางเดือนนี้นะคะประมาณวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 มกราคม
โอ้
คืองานมหกรรมชุมชนเข้มแข็งเนี่ยนะคะเราคิดว่า อันนี้คือมหกรรมแนวใหม่
อืม
ถ้าเราจะสร้าง งานสำคัญงานหนึ่งที่เชื่อมโยงขบวนการทั่วประเทศเนี่ยและเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนา ในยุคปัจจุบันและยุคใหม่ด้วยนะก็คือว่าเป็นสัมมนาของชาวบ้านเอง
ครับ โอ
อืม้
แล้วก็เอาประเด็นต่างๆที่ชาวบ้านทำเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
แล้วก็ มาสร้างทิศทางที่จะไปข้างหน้าด้วยกันนะแล้วก็เชิญหน่วยงานเข้ามาร่วมท่านนายกก็รับที่จะมาฟังในวันที่
ครับ
23 ด้วยนะคะ
อ๋อ 23
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ก็จะค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านจะแลกเปลี่ยนกัน
เห็นมีไอ้กำหนดการเชิญช่วยนะครับดู
ค่ะ
อืม
หน้าตานะครับเป็นชาวบ้านเลยนะครับ
ถึงแม้ว่าวิทยากรจะไม่ดังเพราะว่าเป็นชาวบ้านจากถิ่นต่างๆแต่ว่าก็น่าสนใจตรงที่ว่าไอ้งานนี้มันแปลกมากก็คือนายกมาฟังชาวบ้านไม่ให้ชาวบ้านไปฟังนายก
คุณสุเมธเห็นไหม เออ
เออ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่น่าเชื่อนะเรายกคณะไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยโอ้โหชาวบ้านนี่พูดเก่งทั้งนั้นเลยมีแนวความคิดดีๆเพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาแสดงความคิดเห็นเหล่านี้ผมว่าดีนะที่จะเอาชาวบ้านมานั่งรวมกันอย่างนี้แล้วก็มาพูดให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฟังนะครับไปแล้วเนี่ยจะได้เห็นอะไรไปงานเนี่ย
อืม
คือเราจริงๆเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นการ รวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ของภาคประชาชน
อืม
นะครับ ที่เอา เนื้อหาของแต่ละพื้นที่เนี่ย
อืม
ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
เอามาถ่ายทอดกันเป็นเวทีเรียนรู้ระดับชาติ
สด
เวทีเรียนรู้ระดับชาติสดๆเลยนะครับ
ๆครับ
อืม
ที่ภาคเหนือมีอะไร
อืม
ภาคอีสานมีอะไรภาคใต้มีอะไร เราก็มาโชว์กัน
ขบวนที่จัดในวันที่ 21 ถึง 23 ไม่ใช่เป็นการมาจัดเพื่อ ขบวนชาวบ้านทั้ง 4 ภาค เตรียมมาจัดงานนี้
อืมครับ
ไม่ได้คิดเรื่องนี้ แต่เป็นขบวนของชาวบ้านที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ละภาคก็ทำของตัวเองมาเรื่อยๆ แล้วก็ มีระยะที่เราจะบอกต่อสาธารณชนว่าขณะนี้เราทำเรื่องนี้โดยใช้โจทย์ที่จัดงานนี้นะครับว่าเราทำ เรื่องการจัดการน้ำจัดการยังไง
ครับ
อืม
นะครับเรื่องภูมิปัญญาอย่างที่ผู้อำนวยการพูดภูมิปัญญาอย่างเรื่องเล่าพื้นบ้าน อีสานทำยังไงใต้ทำไงเหนือทำไงวิธีคิดที่เราทำเรื่องนี้เพราะอะไร นะครับเรื่องของข้าวอินทรีย์เรื่องของ วิสาหกิจชุมชนเรื่องสวัสดิการชุมชนซึ่งมีคำถามทั้งหมดเนี่ยนะ เขาทำยังไง
เป้าหมายนะครับนอกจากที่ตั้งกันไว้ก็คืออยากให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งกันและกันในแต่ละภาคในแต่ละชุมชนที่มารวมกันนะครับเราหวังไงครับพี่สมสุขครับตรงนี้
ครับ
ค่ะ
หวังที่จะให้เขาได้เห็นความสำคัญตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือในการสัมมนาจะมีอยู่ 2-3 ส่วนนะคะ
ครับ
ในช่วงสัมมนาเนี่ยเวลาที่ชาวบ้านจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันมี 20 ประเด็นที่ว่าเรื่องป่าชุมชนเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยอินทรีย์เกษตรยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีประเด็น
อ๋อ
ที่คนชอบเรื่องนี้อยู่หรืออยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยเข้ามานั่งคุยกันระหว่างภาคนะคะ
ครับ อ๋อ
เราเชิญหน่วยงานด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ คือไม่ใช่เป็นเรื่องชาวบ้านมาแลกเปลี่ยนกันเองแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ใช่ชาวบ้านนั่งปรับทุกข์กันเองแล้ว
ไม่ใช่เกาหลังกันไปกันมาหายคันกันไปกันมาแต่ว่าเป็นของจริง
ครับ
ก็คือเอาเรื่องที่
อืม
กรณีที่ประสบความสำเร็จ กรณีที่น่าตื่นตาตื่นใจเนี่ย
อืม
อืม
ที่แสดงว่าชุมชนเนี่ยถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยแล้วจัดการได้เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วกรณีเหล่านี้เนี่ยชี้ทางไปสู่ทิศทางที่ว่าถ้าหากว่าจะให้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยขยายตัว
ครับ
มีน้ำหนักเปลี่ยนแปลงการพัฒนาได้จริงเนี่ย หน่วยงานน่าจะเสริมชาวบ้านตรงไหนนะคะ
อยากให้ไปฟังที่สุดคืออยากให้เศรษฐีไปฟังนะผม
อ่า
จะได้เห็นใจชาวบ้าน
เดี๋ยวจะมีเศรษฐีใหญ่ไปฟังวันสุดท้าย
<laughs> เอาละครับวันนี้รายการของเรานะครับได้ฟังแนวความคิดนะครับของผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ที่เป็นแกนนำของชาวบ้านนะครับที่ได้เห็นของดีในแต่ละท้องถิ่นมาร่วมสนทนากันนะครับเรายังมีของดีอยู่เยอะเลยนะครับเดี๋ยววันอังคารหน้านะครับไปดูชุมชนคนแกร่งว่าจะมีของดีอะไรเพิ่มมาอีกครับ
นั่นแน่ คิดว่ารายการชุมชนคนแกร่งพามาเที่ยวตลาดละสิ ไม่ใช่หรอกครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมางานแสดงมุทิตาจิตของโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่ละเจ้า ลองดูสินค้าที่ขายสิครับมีแต่สินค้าพื้นบ้านทั้งนั้นก็ที่โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนาเนี่ยเขามีการเปิดสอนภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวล้านนาก็เลยมีการแสดงสินค้าพื้นบ้านเพื่อให้เข้ากับสถานที่ที่นี่เขามีสอนอะไรบ้างนะหรือครับอย่างนี้อังคารหน้าต้องไม่พลาดชมนะครับรายการชุมชนคนแกร่งตอนโฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา เวลา 17:35 น.ทางททบ 5 เหมือนเดิมละครับ
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานราก ด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคม โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน
WATCHDOG บอกข่าวเฝ้าระวังฟังประชาชน